น้องบัว<อ>บัดน,นี้เฮาสิไปไปหยังหาเก็บผักต่อเนาะวันไปกวาดหัวเมื่อกี้นีได้อยู่ในพี่น้องแต่ว่าได้บ่หลายเนาะนะถ้าเดินทางเฮาสิเก็บอยู่แถวใดนี่แถวนั้นบ่แข้มสวนแข้มสวนหยังแวนเป็นสัญญาเข้มชวนอยผักพ่ตอเอามีดนะมันถึงคถื่อถอดเป็นอยู่บ่มากับน้องบัว ว่าโซ่หนึ่งก็ลาง,งานโดนเติบได้ <c oughs> มีงานตลอดเลยพี่น้องอันนี้นะสุมายได้เห็ดต่เก่าได้อันนี้นะหเ,หนนนะเห็นป่ะจะเบิ่งนี่สมบาใจอะไรเห็ดต่เก่าพี่น้อง <c oughs> ตอนมันยังพระท่านได้เพ่มันเพ่เลย <c oughs> กุบอื่นเห็ดใหม่แต่เก่าเห็ดกับพน้า,นาตามเลยกัมพน้าเวียดนามประมาณตอนนั้นประมาณแปดเก้าปีที่แล้วพี่น้องโดนละละ จะลืมข้าวต้นยางยังน้อยต้นนี้ต้นยางจนิดเขาเขาหากระปูกซิกรนปลูกแล้วเก็บพักยังไงเขาเก็บนเไหนเดี๋ยวลงนี่บ่ลงนี่เนาะพี่เออพี่กระอ้าไปอ่ะยางจนิดตายนะต้นยางพี่น้องจำได้บ่ตอนนั้นเขามาแล้วเขาได้หน่อไม้หน่อใหญ่นะ โอ้หน่อเดียวนั่นกินหมด2ครอบครัวเนาะเจ้าก็ได้กินบ่หลายเออบ่บ่วเฮ้มานี่ทงหน้ากะใส่อกหาน้ํามาปากสุ่มซื่นดีอยู่ได้ทพี่น้องเลยเฮาบ่มีทุกอยางเฮาถือได้ถือใส่มือเนาะพอใส่กินเนาะแล้วเอาไปใส่กับตาลดเอาลงนี่เลยนี่แหละ ลงคันนี้ผักกูดเนาะนี่กูด,ดกระโดดขามบ่อนอ่ะเงิดคอนไปผู้เออ,อแก่แล้ววิธ<ด>ีกระโดดแบบอะไรบอกระโดดใดเอาถือกล้องนายชีโดดให้เบิง่งเบิ่งตัวอย่างหนด้ะห่างบ่อนี่จังนิ ไกดบ่กล้องกันเนี้ยงลงเออไกดบ่ตันแล้วเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดได้บ่เป็นไงฮะถามมาลองกล้องโหหะะอ,าาอ้ยเย็บแล้วก็แล้วฮะเอิ้นมานเย็บก่ะอ่า,าเย็นขัดนียเนาะน้ำเย็นเลยอ่ะเนาะเย็นขัดเลยดิแต่ว่าพักกูดนะฮา วัดพระเอกเร่องอไรที่บอกมันมันมันแขกมันแก่หมดแหละลงไปลุ่มพวกมันยังมีคนเดียวไปเนาะทีมงานกำลังพากันหานน้ำไม้ด้วยนะที่ประชัยซุ้มกล้องให้เบิ่งเนาะเบื้งทานน้ำไม้นี่กำลังแห่อยู่เห็นอยู่บ่อันนี้เห็นบนน้อมันผักโบงนอนี่เนาะปูดแนงวะได้่ักเนาะพักยังไงพักโบงอืะ พักบุกป,ป่าได้เหอนี่นา,น, pues นาะน่อแ่กามเมงามอะงามีบแมีดนะขันหยากร่าาห้อเายมามลโอ้เสียบเลยเนาะป่โอ้บ่อึดแต่พี่น้องไอ้ตามธรรมศาสตร์บ้านเห่าเนาะหาอยู่หากินอันนี้เป็นพักเนาะพวกนี้เป็นเพวก ผักบงผักยังเพรต้องปลูกก็ได้ผักบง,บงทางพุ่นนอไม้เครื่งเบื้องใช้นางเบื้องนู้ยื่นขึ้นมาเบื้องนู้อหน่อไม้เบื้องอ้สรชิชุ่มก็บอ,อ,อกฮะโหหน่อไม้เออมันเป็น,เป,นเป็นว่างเป็นว่างไปเราต้องข่ามไปพุ่นฝั่งพุ่นนี่ลัดไปนี่ลัดไป็นนี่เออลัดไปนี่แล้วขึ้นยุหันเออมีป่าเออ อ๋อปลาน่ะจวดเลยนะจุดาไปเลยแล้วไปขึ้นยู่นี่ผู้บ่าบอลขึ้นเอออรอป้าพี Chu ่เเพนมนพินมนเข้ามาพี่นะนี่้เห็นอยู่บ่เห็นอยู่ะโสอ๋อ น้องบัวเดินไปก่อนแล้วเออ,อย่างไปเรื่อยๆแล้วมันมีทั <นำ S 1> ง้งขึง้นเนาะทีมงานหนึ่งหาหนอ่อไม้หลังจากมากวาดแล้วพี่น้องเฮ็ดห,หลายอย่างเป็นีกปลาลายใช่ไหมแต่มันลักเอาง่ายเอาไปได้ใส่เกือบก็บใส่เกือบไ,ได้เลยเ<ะ>นาะใส่เกือบไ,ได้ อาเห็ดขาวนี่นะเน็ดชิทสุ่งเสือดแวยน้นบ่แน่นบ่ลมบ่เน่นบ่อืมเห็ดขาวหายาต้องเล่นเดียวหนะเราก็ยาเล่นเดียวหนึ่น้ำมัเย็นครับท่าอันนี้จะมันแก่มดยักกูด นี่น้องไม้เนี่ยร้บัวนี่น้องไม้นี่ยโอเคนอนหนึ่งป่องพ่อนาดึงมีดไอ่หน่อะจับกล้องไอ้ไอ้นะไอจัดการดึงกูะดดเด็ดเอากระโดดเด้เ็นดีป่ะเห็นบ่นี่ มีดมาเสียคมเน,นาะได้ยุรธ์ป้างามงามเทเด้พี่น้องจอนเทเด้เออดินมันปุยๆในมึงนี่ล่ะ cái này mềm xiêm sáp đó thì anh chỉ phân ở đây hiện như Nhìn xem chỉ lại thế này. Co lên. À. Ừ. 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 Mà người dùm chuyện gì mày đâu? Chim chi mày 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 mẹ tê sù côt đào đây, đây. <laughs> thái đây đi ba hả đi bà hả hinh đi ba hả mẹ đi ba hả hinh đi ba hả hinh หักพดีหนึ่งสองสามพี่นอ้อ,อ,อ,ยอยงปอใหญ่ใหญ่เลยนะใหญ่อะไรมเนาะเอาเนียยืมกระตาเนี่ยเอาขึ้นดูอันนี้นะโอ้ภูมิใจ มันบ่งงามมัน,นบ่งงามมัน,น <c oughs> พี่งามเอา <c oughs> ้าพรคมีจนหมดเลยเด็ดพักด้วย <c oughs> สบ,บัวเด็ดพักพี่น้อง <c oughs> มาพักผ่า งามบ่ป้าเป็นอะไรอย่างเมัลวกเนาะลวกเกี๊ยวมันยานะเท่เดียว เ็ได้ได้กินลวกจำเจ,จมิงดาจะเจมงดาปะไม่เนมิงดาตัวเดียวมงดาตัวเดียว,ว,ยวปุ๊ปบ,บอ๋อนีนนนนน่นี่นี่เลีนยงเ๋ยวพาไปเก็บพักน้ำน้ำเนาะพักน้ำนี่นี่เจ้าของนอนเ็ปอันนี้สอนอนนั่งพักน้ำงานริกน้ำ

ผักนี่พี่น้องหลายๆนี่ยหอมมากันนะนี่เลยหมากันหลายๆคนคือแบบว่าขาดคนใดคนหนึ่งไปมันกับบุคักนะเ็คลิปมันกับบุโมนน่ะเออนั่นแหละงามเลยนั่นโ้สำหรับกินฟ้นเขาก็ตกใหม่ๆเนาะ อันนี้จะชื้อไปคถืออันนี้พี่น้องทางพู่นี่เป็นผักน้ำน้ำอาเอาวทะพูพักน้ำน้ำนี่แหละพี่น,อน้องปัใจัิลงไปเอาผักน้ำน้ำเนาะยูฟูคุณ<ม>ใกลๆพูนยี่บอนองบัเงเวเนเออคุณน,นึงก็ได้แบบนี้ว้าวเด้มันเย็นครับทว่า ฮึกเลือดโอ<ห>้โห้ห่งลึกเฮ้ยผู้เพียงแอรจะชิเพีย <c oughs> แข็งเหวังแต่ไม่อย่างเดียวเนาะน้องบัวไม่นะฮะไม่ไม,ไม่ไม่ในข้อเด้จะถ่ายคุณนสามเป็นปะมันต้องบอกกันไปเรื่อยๆตนะัว่าเราต้องให้เป็นแบบ ผักนะ้ำผักน้ำน้ำนี่เลยน้ำน้ำมันบ่พี่น้องทางงานดุ่ยจริงๆต้องเป็นรุ่นพี่แน่นบ่อ้าวคือบ่ป่องวะน้ํางามทรัพย์อื้อเทหลอยมันมันพ่องหมดหรอ เป็บมันกระโปงบอเ่บ่บ่บ่มีนะมายางผีแล้วก็คู่หนึ่งเด้อเป็นเลขกหนึ่งบ่จืดเดี๋ยวเดียวเดียวไอ้เช้าจืดนีดจะแก่แล้วอันนี้แก่แล้วแก่แล้วยังกรปง มันเป็นหมากเห็นเห็นบานีหมากมนีเห็นนานี่เห็นบาหมากมันอันนันมันเก่เลยเก่แล้วมันเป็นมากคูนชุ่มมาก,กอะไรซิปนฮอดซิปเห็นบหไปเร้วงานมนกันเอ้ยลมเป่าลมเหมยบแม่นนี่มันมีบหินหินน,น,นี่มันลม อันนี้น่ะเป็นปลาเผือกปลาบอนอันนี้ก็แม่นผักน้ำแม่นมืดนี่แต่ว่าอันที่ว่าเนาะมันมืดละดูพห่น้อง่นี่ต้นผักน้ำนี่บอกนี่นี่ต้นผักน้ำนันนแต่มันมืดละดูการมันแหละ่มี่มี่แต่ผักอันอื่นผักกูดนี่ร้ายผักกูดนะกูดร้ายผักอันนี้ผักน้ำมันมืดละดูมันละวี่ผักน้ำมันมืดละดูมันแล้ว ก็คือบว่วได้กินได้ยังนงเหรออเออบัวมาละห่วยนี่ได้ได้อยู่กับธรรมชาตินะนได้อยู่กับได้พักพ้อมเมื่อกินพ้อม,น,มอน่อไม้ได้สอนนั่นสอนนี่สอนกบสอนหวกที่จริงแถวนี่นะถ้าเ้าเอาสวีงเนาะสวีง,วงตนนันวน้อยๆนะตัวน้อยๆนะนี่นอนอเอามามันก็นจิได้กุ้งได้เหนียวคือกันได้ตา,ตามห้องตามห่วยนี่ ได้มุดีปน้องบานเห่าอุดมสมบูรณ์เนาะซับในดินซินในน้ำบ่อึดเออเดือกนน่โอ้บักเดือดนำเดี๋ยวสิไปเก็บบักเดือดได้ทิกินให้เบิงได้บ่ได้สบายข้าขึ้นทางนี้เด้อเออ

đây bỏ Đây mình lệ Đây Ôi nám nó gì Ơ, đi đây มันมักเดือนหน้ามเขาเอิญแม่นบ่อเอกินกับเจเอ่ะแม่นบ่ะนี่บ่าะเดี๋ยวพ่อแม่นมาบักเดือนหน้ากี่แม่นกินก่อนละ่ะ <c oughs> เดี๋ยวจะพาพี่น้อง FC บิังอันนี้เป็นมักเดือนน้าพี่น้องนี่สมัดกินได้กินกับแจ่วพงแจ่วเคยกินเจ้าเคยกินบ่เคยกินอยู่โบตายเนาะ <laughs> มาเก็บบุญด้วยเหรอไม่ฝาบุญเลยนชมือกินสุกปะก็จะยาวอยู่เดี๋ยวนี่ใส่นองบัวเก็บเนาะกินเอียงมัน แนะนำพี่น้องมึงกินอันนี้แหละหมากหมากมันใบไม่กินได้ป่ะใบมันกินกินบ่ได้ตัวนี้มันคือมันอยากชุกนะตัวนี้อละยางใช้ถุงเสือเหมือนเนาะยางยางมาถือใช้มือป่ะบ่มีทุงยางอ่ะใส่ใชทุงยาง Ờ, họ sẽ bay bọn nhiều Được rồi. ở đây này được đây này đây bọn đây nè đây bọn đây bọn đây bọn đây có đây bọn đây เใบบอนถึงนำโมเปียใ <laughs> บยบอนถึงนำโมเปีย <laughs> มันมนีหมดพี่น้องถ้าบุมีถุงพลาสติกเนาะแต่วา่าใส่อัน,นี้ได้ใส่ใบบอนได้แบบว่าอยู่ในธรรมศาสตร์มันมีเพ่นปุูงแต่งมาหมดแล้วขบหมดแล้วแลวก็มนุษย์โลกสัดโลกนี่ผู้วิธีการ เอาชีวิตลอดดำรงชีวิตอีหยังเป็นแบบไดอีหยังเป็นแบบไดสามารถเห็นหูได้ด้วยตัวเองเนาะแต่ว่าสําหรับคนคนเมืองเนาะเนาะบัวเขาอาจจะบ่เคยกินบกอาจจะบ่เคยใช้ชีวิตแบบเขาบ่หูคนในเมืองก็เขาบกหูอาจจะบ่หูว่าอันนี้คนบรานนอกหูยังแน่หูไายสิงลาย,า,ย,ยางพี่นนอะ สามารถปล่อยเขาป่าแม่นบบตายเนาะคนป่าคนดอยคือเห่านี่คน,คนในเบื้องเขาป่าเี่โอ้มจากนี้เพราะว่าเขาบกบได้เยนหูเนาะอันนี้ก็บ,บ่บได้พ่อแม่บ่ได้สอนแต่ว่ามันหูด,ด้วยสัญชตตาตญาณเพราะว่าเขาเคยเห็นพ่อเมย์เฮ็ดจับนั่นจับนี่ชูก,กิน่ะพ่อ สบายอย่างหนึ่งเขาอยู่้ันนอกหาอยู่หากินสะดวกเขาในเมืองก็เป็นในเมืองอีนะด้เมื่อด้แบบได้ทุกสถานการณ์ขับดงขับป่าก็ได้อีขาตรงขับป้าขับป้าก็เป็นเดินห้างก็เป็นแม่นบะเป็นมาเดินห้างเป็นเนาะเขาเห็ดสวนอมักถั่วอันนี้นี่วนมักถั่วขออนุญอตหลักเด้อสวนเก่าเพิ่นพี่น้องบะเป็นยังเนาะ หยับชุดเลยบรรยากาศสดชื่นขนาดเย็นพร้อมนี่แหละพี่น้องอันนี้กะม้วนบ่มาป่าม้วนม้วนมื่อยม้วนพร้อมมือไงพี่น้องคลิปนี้กะจบเพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้องเลย <S <S พิ่พาดประกาศใดต้องขอโทษขออภยไไัยเวลาทีนี้เนาะถึกใจฝากก,กดไลค์กดแท้ใคยากเห็นผู้สาวง,งามๆออกกล้องดูๆพี่น้องคอมเมนต์กันเข้ามาขอกันเข้ามาเนาะออกกล้องบ่าคันเอฟซียากเบิ่งหลายบัวบัวคันเอฟซียากเบิ่งหลายนี่เขาออกกล้องดูอยู่ปะดูคันไวเอฟซียากเบิ่งเนาะเอฟซียากเบิ่ร์นออกดูดูออกดูดูพี่น้องอเดี๋ยวมื่งหน้าเราจะออกคลิปดูดูนะพี่น้องเนาะ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝา,นะากเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะไปก่อนพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายมาใกล้ๆน,นี่ยแหละเออเอาบ๊ายบายไหมบ๊ายบายขอบคุณขอบใจพี่น้องที่เขามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์เด้อกดซับสไคร์กดปุม่มติดตามพี่น้องโอเคบ๊ายบาย <c ười>